สวัสดีครับท่านผู้ชม การทัวร์ตะวันออกกลางของทรัมป์นอกจากทรัมป์จะไปเจรจาหลายๆเรื่องในตะวันออกกลาง รวมถึงเรื่องผู้ก่อการร้ายที่อิหร่านสนับสนุน และเรื่องโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน และพยายามจะให้ประเทศในตะวันออกกลาง กลับมาตกลงผูกสัมพันธ์กับอิสราเอลตามข้อตกลงอับราฮัมแล้ว ทรัมป์ยังทำหน้าที่เป็นเซลแมน เร่ขายอาวุธ แลกกับการลงทุนในสหรัฐอเมริกาเป็นมูลค่ามหาศาล และดูเหมือนว่าทรัมป์จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยทรัมป์กล่าวว่า ข้อตกลงเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านอาจจะใกล้บรรลุแล้ว และแสดงความหวังว่าจะหลีกเลี่ยงการโจมตีทางทหารต่อสถานที่ต่างๆในเตหะราน โดยทรัมป์กล่าวหลังการประชุมกับบรรดาผู้นำธุรกิจในกรุงโดฮาว่า เราจะไม่สร้างฝุ่นนิวเคลียร์ในอิหร่าน ผมคิดว่าเราอาจจะใกล้บรรลุข้อตกลงได้ โดยไม่ต้องทำเช่นนั้น เราจะรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เรากำลังเจรจาอย่างจริงจังกับอิหร่าน เพื่อสันติภาพระยะยาว อิหร่านได้ตกลงตามเงื่อนไขแล้ว เราใกล้จะบรรลุข้อตกลงแล้ว ซึ่งข้อตกลงก็คือ อิหร่านจำกัดปริมาณแร่ยูเรเนียม ให้มีความบริสุทธิ์ที่ไม่มากพอที่จะไปสร้างอาวุธ ซึ่งอิหร่านปฏิเสธมาโดยตลอด โดยนายอาลี ชัมคานี ที่ปรึกษาของผู้นำสูงสุดของอิหร่าน อายาตอลเลาะห์อาลี คาเมนีอี กล่าวว่า เตหะรานจะให้คำมั่นว่าจะไม่ผลิตอาวุธนิวเคลียร์ โดยจะกำจัดคลังยูเรเนียมเสริมสมรรถนะสูงที่มีอยู่ และตกลงที่จะเสริมสมรรถนะยูเรเนียม ให้เหลือเพียงระดับที่ต่ำกว่าที่จำเป็นสำหรับการใช้โดยพลเรือน และอนุญาตให้ผู้ตรวจสอบระดับสากลเข้ามากำกับดูแลกระบวนการนี้ ซึ่งก็ไม่รู้ครับว่าสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลจะไว้ใจคำพูดดังกล่าวได้หรือไม่ ด้านการเจรจาธุรกิจนั้น ทรัมป์ปิดดีลการขายโดยยอดเครื่องบินโดยสารถึง 160 ลำ มูลค่า 243,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คำสั่งซื้อดังกล่าวประกอบด้วยเครื่องบินดรีมไลเนอร์จำนวน 130 ลำ และเครื่องบินโบอิ้ง 7779 จำนวน 30 ลำ ซึ่งยังคงได้รับการรับรองจากสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกสำหรับเครื่องบินรุ่น 787 และ 777X เพิ่มอีก 50 ลำ ควบคู่กับข้อตกลงกับบริษัทพลังงานของสหรัฐ แมคเดอร์มอต บริษัทผู้รับเหมาด้านป้องกันประเทศ พาสัน และบริษัทควอนตัมคอมพิวเตอร์ คอนตินัม นอกจากนี้ ทรัมป์ยังขายเทคโนโลยีต่อต้านโดรนมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการป้องกันประเทศเรดิออน ในขณะเดียวกัน General Atomics ก็ได้บรรลุข้อตกลงมูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับการขายโดรนแบบ MQ-9B นอกจากนี้แถลงการยังระบุถึงเจตนารมณ์ที่จะนำไปสู่การลงทุนมูลค่า 38,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ฐานทัพอากาศอันอูเดตของกาตาร์และความสามารถด้านการป้องกันทางอากาศและความมั่นคงทางทะเลอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีการแลกเปลี่ยนทางธุรกิจการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจมูลค่าอย่างน้อย 1.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งการแสดงท่าทีของกาตาร์ที่ต้องการจะเอาใจทรัมป์ยังไม่มีเท่านั้น โดยกาตาร์ผู้สนับสนุนฮามาสเสนอมอบเครื่องบินสุดหรูมูลค่า 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อใช้เป็นเครื่องบิน Air Force One ลำใหม่ จากนั้นเมื่อทรัมป์หมดสมัย ทรัมป์สามารถนำไปใช้ส่วนตัวได้ ซึ่งแม้ว่าทรัมป์จะได้รับการเอาอกเอาใจเป็นอย่างมาก เขากลับกล่าวในระหว่างกล่าวสุนทรพจน์กลางกรุงโดฮาครับว่ากลุ่มฮามาส ฮูตี เฮซบอลเลาะห์และอิหร่านต้องถูกกำจัด การโจมตีต่ออิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ สหรัฐอเมริกาจะสร้างกาซาให้เป็นพื้นที่แห่งโลกเสรีโดยไม่มีกลุ่มฮามาส ซึ่งนั่นอาจแสดงถึงท่าทีของโดฮากับวอชิงตันที่จะสานความสัมพันธ์กันใหม่โดยทิ้งความขัดแย้งไว้เบื้องหลัง นั่นทำให้ท่าทีของอิหร่านอ่อนลงไปมากครับโดยขณะเดียวกันทรัมป์ยังเดินทางไปกล่าวปราศัยที่ฐานทัพอากาศอันอูเดตในกาตาร์ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญระหว่างสงครามอิรักและอัฟกานิสถานของสหรัฐอเมริกาและสนับสนุนการโจมตีทางอากาศของสหรัฐโดยเมื่อไม่นานนี้ต่อกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน โดยมีการบินแสดงแสนยานุภาพทางอากาศโชว์ต่อหน้าทรัมป์อีกด้วย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ยกย่องประเทศในอ่าวเปอร์เซียเช่นซาอุดิอาระเบียและกาตาร์ให้เป็นต้นแบบของการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคที่ประสบปัญหาความขัดแย้ง ขณะที่เขาพยายามโน้มน้าวให้อิหร่านตกลงกับรัฐบาลของเขาเกี่ยวกับข้อตกลงในการระงับโครงการนิวเคลียร์ซึ่งนอกจากทรัมป์จะประสบความสำเร็จอย่างงดงามทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศแล้ว ตระกูลทรัมป์ยังมีความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วในตะวันออกกลางที่ลึกซึ้ง และมีศักยภาพในการสร้างกำไรมหาศาล ก็ตกลงที่แสดงถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างครอบครัวที่มีหัวหน้าครอบครัวกำกับดูแลรัฐบาลสหรัฐกับภูมิภาคที่ผู้นำมักชอบเอาใจด้วยเงินและของขวัญฟุ่มเฟือยอาจทำให้สหรัฐแสดงการปฏิบัติการที่พิเศษต่อผู้นำตะวันออกกลางเมื่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับกิจการของรัฐสหรัฐนั่นก็คือ การมีธุรกิจในตะวันออกกลางของคนตระกูลทรัมป์อาจทำให้ทรัมป์เอื้อประโยชน์ทางธุรกิจส่วนตัวควบคู่ไปกับนโยบายของประเทศซึ่งนั่นเป็นคำถามครับว่าการได้มาของเครื่องบินเจ็ตจากกาตาร์ของทรัมป์มันเป็นการคอร์รัปชันอย่างโจ่งแจ้งหรือไม่ซึ่งก่อนที่ทรัมป์จะเริ่มเยือนซาอุดิอาระเบียกาตาร์และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ลูกชายของเขาเอริกและโดนัลด์จูเนียร์ได้เดินทางไปทั่วตะวันออกกลางในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขากำลังหาธุรกิจให้กับ The Trump Organization ซึ่งพวกเขาบริหารแทนพ่อของพวกเขา ในขณะที่พ่อดำรงตำแหน่งอยู่ในทำเนียบขาว เอริก ทรัมป์ประกาศแผนการสร้างอาคารทรัมป์ทาวเวอร์สูง 80 ชั้นในดูไบ ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นอกจากนี้เขายังเข้าร่วมการประชุมเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัล เมื่อไม่นานมานี้ที่ดูไบ กับแซค วิตคอฟผู้ก่อตั้งบริษัทสกุลเงินดิจิตอลของตระกูลทรัมป์ที่ชื่อว่า World Liberty Financial ของลูกชายสตีฟ วิตคอฟทูตประจำตะวันออกกลางอีริก ทรัมป์กล่าวเมื่อเดือนที่แล้วว่า เรารู้สึกภูมิใจที่ได้ขยายการดำเนินงานของเราในภูมิภาคนี้ โดยประกาศว่าทรัมป์ทาวเวอร์ดูไบเตรียมที่จะเริ่มก่อสร้างในฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ การเยือนภูมิภาคดังกล่าวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งในขณะที่ลูกๆของเขาทำงานในตะวันออกกลางเพื่อหารายได้ให้กับครอบครัว เป็นการตอกย้ำถึงความเต็มใจของทรัมป์ที่จะทำข้อตกลงกับประเทศต่างๆ ในขณะที่เขาดำรงตำแหน่ง แม้ว่าจะเผชิญความกังวลที่เพิ่มมากขึ้น ว่าการทำเช่นนี้อาจทำให้เขาตัดสินใจกำหนดนโยบายต่างประเทศของสหรัฐ ในลักษณะที่ส่งผลดีต่อผลกำไรของครอบครัวของเขาก็ตาม ผลประโยชน์ทางธุรกิจของตระกูลทรัมป์ในภูมิภาคนี้รวมถึงข้อตกลงใหม่ในการสร้างรีสอร์ทกอล์ฟสุดหรูในกาตาร์โดยจับมือเป็นพันธมิตรกับคอตารีไดอาซึ่งเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนความมั่นคงแห่งชาติของประเทศกาตาร์นอกจากนี้ตระกูลทรัมป์ยังให้เช่าแบรนด์ของตนแก่โครงการอสังหาริมทรัพย์ใหม่2แห่งในริยาดเมืองหลวงของซาอุดิอาระเบียอีกด้วยครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ